คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปดูบรรยากาศงาน FUJI THAICAMP สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งททท.จัดขึ้นเป็นครั้งแรกกับงานแคมปิ้งในบรรยากาศไทยๆบริเวณด้านหน้าภูเขาไฟฟูจิของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ การจัดกิจกรรม FUJI THAICAMP สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ครับเป็นความร่วมมือระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.และบริษัทกูเซนจำกัดนะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็ถือเป็นการจัดปีแรกบริเวณหน้าภูเขาไฟฟูจิ เมืองฟูจิโนะมิยะ จังหวัดชิซูโอกะ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เรื่องนี้คุณธเนศเพชรสุวรรณ รองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ของททท.กล่าวครับว่าททท.ต้องการเปิดพื้นที่ตลาดใหม่ๆในญี่ปุ่นครับซึ่งพบว่านักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งญี่ปุ่นมีจำนวนมากถึง สิบเอ็ด ล้านคน ที่ออกเดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งทั่วโลกนะครับ เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงครับ มูลค่ากว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาท ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลกครับ ซึ่งประเทศไทยก็ถือว่ามีอุทยานแห่งชาติและสถานแคมปิ้งสวยๆ เป็นจำนวนมากนะครับ ททท.ก็เห็นโอกาสเปิดตลาดในญี่ปุ่น โดยมีการจัด FUJI THAICAMP สองพันยี่สิบสาม เป็นรูปแบบงานวัดนะครับทั้งเปิดบูธอาหารไทย ไฮไลท์ก็คือกระเพราถาดครับ ที่ได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะฮะ นอกจากนี้ครับยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมหนังกลางแปลง กิจกรรม ดี ไอ วาย สอนทำกระทงก่อนที่จะนำกระทงไปลอยที่ธารน้ำหน้าภูเขาไฟฟูจินะครับ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกแต่ได้รับความสนใจจากชาวญี่ปุ่น เข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คนด้วยกันครับ
ที่สำคัญก็คือ การมาแคมปิ้งเนี่ยเข้ามาเป็น Family นะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วลูกๆอีก สองสาม คน ก็ทำให้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่า FUJI THAICAMP ครั้งนี้ก็ต้องการที่จะเปิดมุมมองใหม่ทางการท่องเที่ยวของไทย โดยต้องการที่จะชักชวนให้เขาเดินทางไปเมืองไทย ไปทำกิจกรรมอย่างใหม่ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พยายามเข้ามาเจาะกลุ่มใหม่เรียกว่ากลุ่ม camper กลุ่มนักท่องเที่ยวที่สนใจในเรื่องที่จะประสบการณ์ในการทำแคมป์ซึ่งถือว่าเป็นทิศทางใหม่ที่เราที่เราเรียกว่า meaningful travel การเดินทางไปเสาะแสวงหาประสบการณ์ใหม่ในเมืองไทย เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ the new chapter และผมก็เชื่อว่านี่จะเป็นแม่เหล็กตัวใหม่ ที่จะดึงดูดให้คนญี่ปุ่นเดินทางท่องเที่ยวไปแคมปิ้งในประเทศไทยครับ